สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับรายการพี่จ๊ะเอ๋ Career Coaching ค่ะ รายการดีๆนะคะ ที่จะรวบรวมเอาสาระเทคนิคด้านการเขียนเรซูเม่นะคะ ไปสมัครงานเทคนิคการสัมภาษณ์งาน รวบรวมเอาไว้ที่นี่เพื่อที่จะให้คุณนะคะ ประสบความสำเร็จในโลกของการทำงานค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะ พี่เอ๋ก็มีเทคนิคดีๆนะคะ เป็นหัวข้อที่หลายๆคนน้องๆหลายๆคนเนี่ยเรียกร้องเข้ามาว่าเราจะมีเทคนิคในการต่อรองเงินเดือนสำหรับเด็กจบใหม่ยังไงดีนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ เทคนิคในการต่อรองเงินเดือนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะไปถึงขั้นตอนที่เราจะต่อรองเงินเดือน เราจำเป็นที่จะต้องมีข้อมูลที่เราจะไปต่อรองก่อนนะคะ คือมันไม่ใช่ว่าอยู่ดูอยู่ๆว่าเราแบบ นึกอยากได้ สองหมื่น สมมุติว่าคือปกติแล้วเนี่ยนักศึกษาระดับปริญญาตรีนะคะวุฒิปริญญาตรีเนี่ยจบใหม่ออกมา เงินเดือนก็จะสตาร์ทอยู่ที่เริ่มต้นก็คือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทใช่ไหมคะ อันนี้คือขั้นแบบปกติเลยเนาะ แต่ไม่ใช่อยู่อยู่ดีๆแบบเราอยากได้ สองหมื่นห้าพัน แต่ว่าเราจะไปต่อรองกับเขายังไงโดยที่เราแบบ แล้วเราจะมีอะไรมากกว่าคนอื่นนึกออกไหมคะพอตอนที่เขาบอกพอเขาต้องถามเราว่าแล้วทำไมถึงคิดว่าเราอยากได้ สองหมื่นห้าพัน เพราะอะไรคุณถึงคู่ควรกับเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน เราจะไปตอบเขายังไงอ๋อพี่ก็เผอิญปกติแบบ แม่ให้เงินเดือนเนี่ยก็เดือนละ สามหมื่นละจะให้หนูมาทำงานเดือนละ หมื่นห้าพัน มันก็ไม่ใช่ป่ะอะไรเงี้ยก็ตอบไปไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีข้อมูลแล้วก็หลักฐานที่เราจะต้องอ้างอิงประกอบนะคะหลักฐานเหล่านั้นมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ สำหรับข้อแรกนะคะก็คือสิ่งที่เราจะต้องรู้ก่อนที่เราจะไปต่อรองเงินเดือนนะคะข้อแรกก็คือเราจะต้องรู้ฐานเงินเดือนของสายอาชีพนั้นๆแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าสายเงินเดือนไม่ใช่สิฐานเงินเดือนของสายอาชีพที่เรากำลังจะไปสมัครงานเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยววันนี้พี่เอจะมีการบอกด้วยนะคะว่าเทคนิคในการที่เราจะเข้าไปดูเนี่ยมันเข้าไปดูเข้าไปดูที่ตรงไหนเนาะแล้วก็ข้อที่สองนะคะก็คือ ทักษะความสามารถต่างๆนะคะยกตัวอย่างเช่นเรื่องของภาษาอ่ะเรามีทักษะเหล่านั้นหรือเปล่านะคะข้อที่สามนะคะเราจะต้องศึกษาสวัสดิการของบริษัทนั้นเนี่ยไปก่อนคือโดยปกติแล้วนะคะ ขั้นตอนของการต่อรองเงินเดือนเนี่ยมันมักจะไปอยู่หลังจากที่เราสัมภาษณ์งานแล้วนะคะถึงจะเริ่มมีการต่อรองเงินเดือนกันก็คือเขาเริ่มมีความสนใจแล้วก็อยากที่จะรับเราเข้าทำงานแล้วล่ะเขาก็จะเริ่มแบบอยากรู้ว่าเฮ้ยเงินเดือนที่เราเรียกมาเนี่ยมันจะเข้ากับโครงสร้างเงินเดือนที่เขาตั้งเอาไว้ของบริษัทหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นปกติขั้นตอนนี้มันจะไปอยู่ที่ หลังจากที่เราสัมภาษณ์งานไปแล้วแหละมันจะไม่ได้มาแบบตั้งแต่ตอนแรกที่เขาโทรมาแล้วเขาเขาถามเราคือคือครั้งแรกนี่ก็อาจจะมีเหมือนกันนะคะแต่เขาอาจจะถามเราคร่าวๆแต่เขาอาจจะยังไม่ได้ต่อรองกับเราเขาอาจจะต้องเขาจะต้องเรียกเราเนี่ยไปคุยก่อนว่า โอเคไหมคนนี้ลักษณะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องศึกษาระหว่างนี้ละค่ะระหว่างที่ก่อนที่เราจะได้ไปสัมภาษณ์กับเขาเนี่ยเราจะต้องศึกษาสวัสดิการของเขาเนี่ยให้อย่างแบบเต็มที่เลยแล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือประสบการณ์ของเรานะคะเรามีประสบการณ์ด้านงานนั้นมากน้อยแค่ไหนที่เราจะไปขอเงินเดือนเขาเพิ่มตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันอ่ะมาดูข้อแรกเลยนะคะก็คือคำถามแล้วเราจะทราบฐานเงินเดือนได้ยังไงล่ะว่า สายอาชีพที่เรากำลังจะไปสมัครเนี่ยเขามีฐานเงินเดือนอยู่ที่เท่าไหร่เขาเอาข้อมูลเหล่านี้กันมาจากไหนหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะคำตอบก็คือปกติแล้วนะคะนี่ก็คือพี่เอใส่คำตอบไว้ให้แล้วล่ะก็คือในเว็บไซต์ Adecco Thailand นะคะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะมีทำเป็นทุกปีเลยนะคะเขาจะทำเป็นแบบสรุปฐานเงินเดือนประจำปีของสายอาชีพต่างๆคือทุกปีเลยนะตั้งแต่ปีแบบ หลายๆปีอะอย่างปีนี้สองพันยี่สิบอะไรเงี้ยเขาก็มีทำนะสองพันยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวเขาก็มีทำออกมาเดี๋ยวพี่เอจะโชว์ให้ดูเลยก็แล้วกันว่าเข้าไปที่ตรงไหนนะคะอ่ะ เข้าไปที่ Adecco เลยนะคะอืม Adecco Thailand Search ไปเลยนะคะเข้าไปที่ Google เนี่ยแหละแล้วก็ กดไปที่เว็บไซต์ของเขาพอเข้ามาที่เว็บไซต์ของเขานะก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยเราเลื่อนลงมานะคะ เลื่อนลงมาสัก ปกติจะอยู่ล่างๆนะอืมเดี๋ยวลองดูนะคะว่ามันจะอยู่ที่ตรงไหนเอ่ย หาไม่เจอ <laughs> อยู่ที่ตรงไหนนะคะปกติเดี๋ยวพี่เอ search พี่เอขออนุญาต knowledge center นี่อยู่ที่ตรงนี้เลยพี่เอขอขอโทษทีนะคะ e-salary guide นะคะเพราะว่าเราเปิดเว็บหน้าแรกเข้ามาเลยนะคะก็คือจะอยู่ที่หัวข้อหัวข้อที่สามเลยนะคะ อ่าก็คือที่ที่อันนี้นั่นเองนะคะอันที่สามนะคะอ่าคลิกเข้าไปเลย ตอนนี้เนี่ยฉบับของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขายังไม่ได้ทำออกมานะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถอ้างอิงจากฉบับเก่าก่อนก็ได้เพราะว่ามันมันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมากนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่อยากดาวน์โหลดนะคะคือเขามีให้เราดาวน์โหลดเป็นแบบไฟล์ พี ดี เอฟ เลยซึ่งซึ่งมันจะรวบรวมทุกๆสายอาชีพอยู่ในนั้นเลยนะคะเราก็แบบไม่ต้องคอยเข้ามาแบบดูบ่อยๆสำหรับใครที่แบบอยากดาวน์โหลดออกมาก็เอามาไว้ดูเลยแต่ถ้าหากว่าใครไม่อยากดาวน์โหลดนะคะเพราะไฟล์มันค่อนข้างใหญ่เหมือนกันก็สามารถที่จะมาหาจากตรงนี้ได้เลยเห็นไหมคะว่าเขาจะมีแบบให้เราสามารถค้นหาได้เลยตาม job categories นะคะก็คือค้นหาตามประเภทงานสมมุตินะคะลองเข้าไปที่ accounting หรือว่างานบัญชีกดเข้าไปนะคะ อ่า จริงๆภาษานี่มันสามารถเปลี่ยนได้นะอืม อ่าภาษาอ่าแต่ว่าเผอิญพี่เอใช้เป็นภาษาอังกฤษนะคะอ่าก็คือ เราอยากรู้ว่าคนที่จะเป็นอ่าพนักงาน ตำแหน่งประมาณไหนดีนะ Account Payable Accountant ละกัน ทำงานทำ เอ พี นะคะ Account Payable ก็คือทำเป็นบัญชีฝ่ายเจ้าหนี้นะคะ ลองกดเข้าไปดูสิอ่ามันจะขึ้นเลยนะคะ เห็นไหม ว่า new grads นะคะ จะอยู่ที่ หมื่นหกพัน ถึง สองหมื่นสองพัน บาท ถ้าทำงานไปได้แล้ว หนึ่งถึงห้า ปีจะเงินเดือนอยู่ที่ สองหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท ตรงนี้นะคะอ่ะ มากกว่า ห้า ปีจะอยู่ที่ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท อันนี้คือ corporate position corporate position ก็คือเป็นบริษัทเอกชนนะคะ บริษัทมหาชนทั่วไปอะไรเงี้ย หรือว่าถ้าทำงานใน industrial position นะคะ ก็คือเป็นพนักงานบัญชีแต่ว่าอยู่ในสายอุตสาหกรรมนะ สายโรงงาน ก็จะอีก rate หนึ่งอีกราคาหนึ่งอาจจะ drop ลงมานะคะ แต่ว่าเนี่ยเห็นไหมเขาจะบอกเลยนะคะว่าถ้าหากว่าเป็นคนที่พูดภาษาญี่ปุ่นได้ Japanese speaking นะคะ เริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทเลยทีเดียว เห็นไหมคะว่า คือนอกจากที่เราเข้ามาดูตรงนี้เนี่ย นอกจากเราจะรู้ฐานเงินเดือนแล้วเนี่ย เราจะยังรู้อีกนะคะว่าถ้าหากว่าเราเติบโตไปในสายอาชีพ ตรงนี้เนี่ย เราจะได้เงินเดือนประมาณเท่าไหร่ เราก็จะได้สามารถรู้ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบง่ายๆเลยเห็นไหม เพราะว่าแบบ พี่เอ๋แบบ โชว์ให้ดูนะคะ ก็คือใครนะคะ เดี๋ยวพี่เอ๋จะแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างกันละกันนะคะ ถ้าหากว่าใครนะคะ อยากที่จะเข้าไปดูก็สามารถที่จะกดใต้คลิปนี้เข้าไปดูได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือข้อแรกที่เราจะต้องรู้ พอเรารู้ฐานเงินเดือนเนี่ย เราสามารถที่จะเอามาบอกเขาได้ว่า พี่คะแต่ปกติแล้วเนี่ยหลังจากที่หนูไปค้นหามาเนี่ย ฐานเงินเดือนมันควรที่จะอยู่ที่ประมาณเท่านี้นะ อันนี้สมมุติในกรณีถ้าหากว่าเราเป็นคนที่พูดภาษาญี่ปุ่นได้ อย่างเมื่อกี้เนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยว่าถ้าพูดภาษาญี่ปุ่นได้เนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทถูกไหมคะ แต่ถ้าหากว่า เขาแบบเสนอเราแบบ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท เราก็เอาข้อมูลตรงนี้เนี่ยไปบอกเขาได้ คือเราไม่ได้มโนขึ้นมาเองนะ อันนี้มันคือ ข้อมูลแบบตลาดแรงงานเลยอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือข้อแรกนะคะ ข้อแรกก่อนที่เราจะไปต่อรองเงินเดือน เราจะต้องมีความรู้เรื่องของตรงนี้ก่อนเนาะ ต่อมานะคะ ข้อที่สองนะคะ ก็คือด้านภาษานะคะ ภาษาเนี่ยก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีเงินเดือนเพิ่มขึ้นมาได้ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งจริงๆเดี๋ยวนี้นะต้องบอกตามตรงเลยว่าภาษาอังกฤษเนี่ยค่อนข้างเป็นอะไรที่พื้นฐานมากละ อาจจะไม่ได้มีค่าภาษาที่สามนะคะ แต่ว่าบางบริษัทนะคะ เขาจะมีค่าภาษาที่สามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาจีนนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มาแรงมากเลยนะคะ ภาษาญี่ปุ่นอะไรเงี้ย เพราะว่ามันมีบริษัทที่เป็นบริษัทสัญชาติญี่ปุ่นนะคะ เข้ามา อยู่ในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ในในฝั่งของนิคมอุตสาหกรรมต่างๆนะคะ ก็ เนี่ยถ้าหากว่าเรามีความรู้พื้นฐานตรงนี้นะคะ ภาษาญี่ปุ่น ภาษาจีนอะไรแบบนี้ ก็จะสามารถอัพเงินเดือนขึ้นไปได้อีก ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ จะอัพขึ้นไปได้อีกประมาณ ห้าพัน บาทจากจากปกตินะ ก็อย่างอย่างเมื่อกี้ที่พี่เอโชว์นะคะ ก็คือถ้าหากว่า คนปกติทั่วไปสมัครงานบัญชีเมื่อกี้นี้ก็คือจะอยู่ที่ หมื่นห้าพัน ใช่ไหมแต่ว่าถ้าหากว่ารู้ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะสตาร์ทที่ สองหมื่น เลยเนาะอ่ะเราก็จะต้องมีตรงนี้นะคะซึ่งพวกด้านภาษาเนี้ยมันก็ไม่ใช่ว่าเอ้ยหนูพูดได้ค่ะแล้วหลักฐานล่ะหลักฐานอยู่ตรงไหนนะคะอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ต้องมีคะแนน เจ พี Test มาถูกไหมคะส่วนภาษาจีนเนี่ยก็จะต้องมีพวกคะแนน เอช เอส เค นะคะซึ่งมันก็จะมีหลากหลายเลเวลเนาะเลเวลที่ห้าเลเวลที่หกอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นคนที่พูดคล่องมากเลยอะไรแบบนี้ถ้าหากว่าเราเป็นคนที่ มีทักษะตรงนี้นะคะเชื่อพี่เอ๋เชื่อได้เลยนะคะว่ามันจะสามารถที่จะช่วยเรา up skill ตรงนี้ได้ ส่วนในเรื่องของภาษาอังกฤษนะคะก็อย่าเพิ่งเสียใจไป ปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะให้ยื่นคะแนน โทอิค แต่ว่ามันจะมีบางบริษัทนะคะที่หลังจากที่เราเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยไปทำ test ภาษาอังกฤษของเขาอีกนะคะถ้าหากว่าเราผ่าน test เราก็อาจจะได้ค่าคะแนนภาษาเนี่ยเพิ่มขึ้น สามร้อย ห้าร้อย อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ ก็ยังดีนะ ก็ยังถือว่าเอามาไว้เป็นค่าโทรศัพท์รายเดือนก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อ่าลองดูกันก็แล้วกันนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องของภาษานะคะ ที่จะเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะต่อรองเงินเดือนเพิ่มขึ้นได้ ส่วนข้อที่สามนะคะก็คือสวัสดิการของบริษัทอ่ะเมื่อกี้นี้นะคะพี่เอกก็คือบอกไว้แล้วว่าคือปกติแล้วเนี่ยในใน job post นะคะหรือว่าประกาศงานเนี่ยเขาจะมีด้านล่างอะว่า เขารับตำแหน่งอะไร เขาต้องการคุณสมบัติแบบไหน แล้วเขาก็จะบอกนะคะ ปกติแล้วในในเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยเขาจะบอกว่าสวัสดิการของบริษัทนั้นเนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งสวัสดิการพื้นฐานก็คือเรื่องของเงินเดือนโบนัส ค่าเบี้ยเลี้ยงนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยอยากรู้เพิ่มมากขึ้นนะคะ แบบเจาะลึกนะคะ วันนี้พี่เอ๋มีเว็บไซต์หนึ่งนะคะมาแนะนำซึ่งก็คือเว็บไซต์ Glassdoor นั่นเองนะคะ เว็บไซต์นี้นะคะก็คือมันจะเป็นเดี๋ยวพี่เอ๋จะเปิดให้ดูอีกละกันนะมันหน้าตาเป็นยังไง หลายคนอาจจะไม่เคยรู้จักนะเว็บนี้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันค่อนข้างที่จะพิมพ์คำว่า Glassdoor นะคะในใน Google นะคะก็ขึ้นมาเลย ค่อนข้างที่จะ well known นะคะหรือว่าเป็นที่รู้จักในต่างประเทศมากเลยนะคะ แล้วก็คือตอนแรกพี่เอกเข้ามาดูเนี่ยพี่เอกก็นึกว่าเอ้ยมันเอาไว้สำหรับ search บริษัทต่างชาติหรือเปล่า แต่ว่าบริษัทในในไทยเนี่ยเขาก็มีเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวพี่เอกจะลอง search ให้ดูนะคะ เอส ซี จี สมมุตินะอืมอ่าเห็นไหมขึ้นและ เอส ซี จี ลองเข้ามาดูนะคะว่าเอ๊ะมันใช่ เอส ซี จี ของบ้านเราหรือเปล่า Enter สิอืม Enter ด้วย ต้อง Enter ถึงจะไปนะคะอ่ะทำไมถึงไม่ไปล่ะ ไปไหนซะแล้ว อ่ะมามาที่ companies นะคะ มาที่ companies ทำไมมันไม่ขึ้น นี่ เอส ซี จี แป๊บหนึ่งนะ เอส ซี จี อ่า มาแล้ว มาแล้ว Search นะคะ กดค้นหานี่ไงมันจะขึ้นแล้วนะคะ ก็เข้าไปที่อันนี้ได้เลย มันจะมีคนนะคะ ก็คือเว็บนี้มันจะเป็นเว็บที่รวบรวมเอาพวกแบบเขาจะมาคอมเมนต์ในเรื่องของแบบเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเผอิญว่ามันจะล็อกอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่เอ๋จะให้ดูหน้าตาของของตัวอันนี้นิดนึง มันจะมีอันดูเบื้องต้นจากตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะ ก็คือ salary ตรงนี้เนี่ยมันจะมีให้ search เลยนะคะ ก็คือ search ว่าเงินเดือนหรือ compensation นะคะ สวัสดิการเนี่ยเขามีอะไรบ้าง ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยก็คือจะมีคนที่เขาเป็นพนักงานของบริษัทเนี้ยเข้ามารีวิวเลยนะคะว่าเนี่ยในเรื่องของเงินเดือนฐานเงินเดือนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ในเรื่องของ interview นะคะ เราจะเจอคำถามอะไรประมาณไหนบ้าง มันจะเป็นเหมือนแบบสังคมให้คนที่เคยไปมีประสบการณ์ในการไปสัมภาษณ์งานที่นั่นทำงานที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมาแชร์ให้กับคนอื่นที่กำลังจะไปทำงานที่นั่นได้รู้แล้วก็เตรียมตัวก่อนเป็นเป็นเว็บที่ดีมากเลยนะคะ แต่เมื่อกี้ที่พี่เอเอ่อเอาให้ดูเนี่ยคือบังเอิญว่ามันต้องอ่า login เข้าไปก่อนนะแต่ว่าก็คือเบื้องต้นเนี่ยมันก็คือจะเป็นประมาณนี้แหละหน้าตานะคะ ในเว็บนี้เนี่ยสามารถทำได้หลากหลายมากเลยนะคะคำนวณเงินเดือนก็ได้นะเห็นไหม salary calculator นะมันมีตัวช่องคำนวณเงินเดือนอะไรด้วยนะคะ ลองเข้ามาเล่นในเว็บนี้ดูนะคะพี่เอ๋จะบอกได้เลยว่ามันค่อนข้างอ่าค่อนข้างมีประโยชน์มากๆเลยนะคะแล้วก็ไว้มีโอกาสพี่เอ๋จะมาสอนการใช้ Glassdoor แบบแบบเป็นคลิปเต็มๆให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน แต่ว่าวันนี้ก็คือเป็นแบบน้ำจิ้มกันละกันเนาะว่าสามารถเข้ามาดูสวัสดิการในบริษัทต่างๆของประเทศไทยนะ ซึ่งจริงๆเอ่อพี่เอ๋ลอง search ดูนะคะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นบริษัทที่ต้องมีชื่อเสียงนิดนึงนะ อย่าง เอส ซี จี ปตทอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าหากว่าเป็นบริษัทที่เป็น เอส เอ็ม อี อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะไม่มีนะคะ บริษัทเหล่านั้นก็อาจจะต้องดูอ้างอิงจากใน job post หรือว่าประกาศงานเป็นหลักนะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นบริษัทใหญ่สามารถมาหาเพิ่มเติมจากที่นี่ได้ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็คือไม่มี connection ไม่ไม่ไม่รู้จักใครอ่ะ เออ แล้วเราจะไปถามจากใครนะคะ เพราะฉะนั้นเว็บนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์เนาะสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์ในที่นี้เนี่ยมันมีเรื่องของอะไรบ้างนะคะ ข้อแรกก็คือประสบการณ์ทำงานระหว่างเรียน คือบางคนเนี่ยนอกจากเรียนไปแล้วนะคะ เขาก็คือทำงานไปด้วย คนที่ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเนี่ยแล้วก็คือได้มีเกรดที่ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีภาษีที่ดีกว่า เพราะว่าเขาได้ฝึกทำงานมาแล้ว เขาได้เรียนรู้การทำงานมาก่อนนะคะ เรียนรู้การทำงานกับคนจริงๆมาแล้วว่ามันจะต้องทำยังไงปรับตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะต่อรองเงินเดือนเพิ่มขึ้นได้ สามารถบอกเขาได้เลยว่าเรามั่นใจเพราะว่ามันเป็นงานที่เราทำอยู่แล้วเราทำมาก่อนอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าข้อที่สองนะคะ ประสบการณ์เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ อันนี้มันจะอาจจะเป็นในกรณีของน้องๆบางคนเนี่ยอาจจะไปประกวด <coughs> นะคะพวกพวกที่เรียนคณะบริหารธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประกวดโครงการสตาร์ทอัพต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวนี้มันจะมีสตาร์ทอัพที่มันจะไปแบบ เอ่อจอยตามมหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นโครงการร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ <coughs> นักศึกษาพวกคณะบริหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะแบบ ไปเข้าร่วมกันเนาะก็บางคนก็ได้รับรางวัลมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่ง มันก็ค่อนข้างเป็นเกียรติประวัติเนาะก็สามารถที่จะเอาตรงนี้เนี่ยมาบอกเขาได้นะคะว่าเอ้ยเรามีเรามีประสบการณ์ตรงนี้มาก่อนนะบางคนคือชนะเลิศรางวัลระดับหนึ่งของสตาร์ทอัพโครงการออมสินอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันก็ค่อนข้างคือต้องบอกนะว่าอย่างอย่างโครงการสตาร์ทอัพของออมสินนะคะมันมีทีมที่เข้าร่วมนี่เยอะมากนะคะ ห้าพัน ทีมอย่างเงี้ยสมมติว่าเราได้ที่หนึ่งมามันต้องเจ๋งระดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็สามารถเอามาต่อรองได้และอันที่สามนะคะก็คือเรื่องของรางวัลแล้วก็ผลงานนะก็คือมันอ้างอิงจากข้อที่หนึ่งและข้อที่สองนั่นแหละก็คือถ้าหากว่า ประสบการณ์ที่เราเคยทำงานมาหรือว่าประสบการณ์ที่เราทำระหว่างเรียนนะคะเราได้รับรางวัลเราได้รับผลงานอะไรนะคะก็สามารถที่จะเอามาโชว์ได้ซึ่งตรงนี้นะคะบางคนเนี่ยก็คือเขาอาจจะเป็นในส่วนของสายอาชีพที่อาจจะต้องมี portfolio นะคะโชว์ผลงานนะคะด้านงานแบบออกแบบหรืออะไรอย่างเงี้ยไปชนะเลิศการออกแบบต่างประเทศมาอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาโชว์ได้นะคะมันก็จะสามารถที่จะเรียกเงินเดือนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นได้เนาะอ่ะ เดี๋ยวย้อนกลับไปก่อนนิดนึงนะคะก็ขอพี่เอกขอสรุปจบก่อนก็แล้วกันนะคะว่าสำหรับในเรื่องของเทคนิคการต่อรองเงินเดือนของเด็กจบใหม่นะคะก็คือวันนี้พี่เอกเนี่ยเอามาแชร์ด้วยกันสี่เทคนิคนะคะเทคนิคข้อแรกนะคะก็คือเรื่องของเราจะต้องทราบนะคะฐานเงินเดือนของสายอาชีพที่เรากำลังจะไปสมัครก่อนข้อที่สองก็คือเรื่องของทักษะความสามารถนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของภาษาหรือว่าบางคนอาจจะมีความสามารถพิเศษอะไรอย่างนี้นะคะข้อที่สามนะคะก็คือเรื่องของสวัสดิการเราจะต้องรู้สวัสดิการของบริษัทนั้นเนี่ยไปก่อนและข้อที่สี่ก็คือเรื่องของประสบการณ์ค่ะและสี่ข้อนี้ล่ะค่ะถ้าหากว่าเรามีนะคะเราก็จะต้องเรียบเรียงคำพูดเนี่ยไปให้ดีเพราะตอนที่เขาถามเรามาว่าขอต่อรองเงินเดือน เท่านี้เนี่ยคิดว่าเรามีอะไรดีอ่าเราก็จะได้สามารถที่จะ list เอาหัวข้อเหล่านี้นะคะไปตอบเขาได้อ่าเป็นยังไงล่ะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่เอกก็จะมาแชร์นะคะเทคนิคในการตอบแบบ ต่อรองเงินเดือนนะคะพอน้องๆหลายคนเนี่ยคือพี่เอกก็เข้าใจแหละว่าเด็กสมัยนี้นะคะมันไม่เหมือนยุคพี่เอกนะที่แบบได้เงินเดือนวันละห้าสิบบาททีนี้เด็กๆบางคนได้กันวันละร้อยวันละห้าร้อยก็มีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเงินเดือนเด็กจบใหม่บางคนเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน สองพัน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สองหมื่น บาทอะไรเงี้ยอาจจะไม่เพียงพอแต่ไม่เพียงพอเนี่ยมันด้วยเหตุผลอะไรแล้วเรามีประสบการณ์เรามีความสามารถอะไรที่จะไปขอเงินเดือนเพิ่มนะก็ต้อง list ไปให้นายจ้างเราเนี่ยเขารับรู้ด้วยเนาะอ่ะวันนี้ก็วันนี้พี่เอกก็ขออนุญาตนะคะ จบการแชร์แต่เพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็จะขอฝากนะคะ เว็บไซต์ของพี่เอ๋นะคะ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท จ็อบดีดี ดอท เน็ต นะคะ รับทำเรซูเม่สมัครงานนะคะ ถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากที่จะทำเรซูเม่สมัครงานนะคะ มาปรับเรซูเม่ก็สามารถที่จะมาติดต่อสอบถามกันได้เลยนะคะ ตามเว็บไซต์นะคะ หรือว่า ไลน์ แอดนะคะ จริงๆก็คือมี Facebook ด้วยนะ ไลน์ แอดก็จะเป็น แอด เรซูเม่ดีๆนะคะ ตามหน้าจอเลยนะคะ ยังไงอย่าลืมนะคะ ก่อนจากกันนะคะสำหรับคลิปดีๆแบบนี้ ถ้าหากว่าใครชอบนะคะ ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจดีๆให้พี่เอ๋ทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้เนี่ย ปล่อยแบบของดีแบบไม่อั้นแบบนี้เนี่ยกันต่อต่อไปนะคะ พี่เอ๋จะได้มีกำลังใจนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามมาจนกระทั่งจบคลิปเลยนะคะ พี่เอ๋รับรองเลยว่าคลิปหน้าเนี่ยจะต้องหาแต่คอนเทนต์ดีๆแบบไม่ให้ผิดหวังมาฝากกันอีกแน่นอน วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ